สวัสดีชาว By ying garden ทุกคนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บดอกกระเจี๊ยบที่บ้านสวนต่างจังหวัดกันค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยลงไว้นะคะ บอกว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่ดอกกระเจี๊ยบเนี่ยน่าจะแก่จัดแล้วนะคะ หลังจากที่เราปลูกกันมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าหลายต้นนะคะ ใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็เริ่มแห้งไปแล้วค่ะ จากการที่ By ying garden เดินสำรวจนะคะ รอบๆต้นกระเจี๊ยบทุกต้นที่ปลูกเอาไว้อะค่ะ มีหลายต้นมากค่ะทุกคนที่ดอกแก่จัดจนเมล็ดเนี่ยร่วงลงเต็มพื้นไปหมดนะคะ เมล็ดก็จะอยู่ด้านในค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วก็รอปลูกอีกทีนะคะ ปีหน้าเลยค่ะทุกคนก่อนหน้าฝนเล็กน้อยนะคะ ที่เหมาะกับการปลูกต้นกระเจี๊ยบค่ะ จากที่มองจากสายตานะคะ ก็จะน่า น่าจะเก็บได้นะคะ หลายถุงแน่ๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หนึ่งกิ่งนี่ก็คือได้หลายดอกมากๆนะคะ เวลา เวลาเราแกะต้นกระเจี๊ยบ ไอ้ดอกกระเจี๊ยบค่ะทุกคน ก็คือต้องกระทุ้งเอาเม็ดด้านในออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนื้อของเขาก็คือเนื้อดอกอะค่ะทุกคน ไปตากแดดให้แห้งนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ต้มหรืออะไรก็ตาม จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ แต่สำหรับ By ying garden ค่ะ วันนี้ก็จะเก็บแล้วก็ส่วนหนึ่งอะค่ะ ก็จะแบ่งไว้ไปทำแยมนะคะ เพราะชอบนะคะ ทำแยมเนี่ยก็คือ ต้มนะคะทุกคน โดยที่ใส่น้ำแค่คลุกคลิกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกวนเลยค่ะ ก็จะได้แยมแบบหวานๆอมเปรี้ยวค่ะ อร่อยมากนะคะ ลองทำก่อนหน้านี้แล้วก็รู้สึกว่าอูโอเคมากค่ะ ในส่วนของที่เหลือก็จะเอาไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคนต้นนี้แก่แล้วก็เริ่มเหี่ยวนะคะ พอเขาแก่จัดๆแล้วก็ต้นก็จะเริ่มแบบตายไปค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ